นยกมือขึ้น
วันนี้น้องชิงมาไหมครับ ยังเป็นทีมแม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย และเริ่มต้นด้วย
ด้วย
อีกแล้วนะครับผม C2 ครับ
แม่
Row D ครับ เลขที่ 9 ครับ
ยกมือฮะอยู่ยกมือหน่อย อยู่ไหมฮะกรี๊ดก็ได้ อยู่มาเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
อยู่ บินมาเลยครับ อันนี้พี่มันต้องผสมผสาน
มา
ไม่ใช่ผสมผสานมันต้องเขย่ามัน
มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทั่วถึง
ทั่วถึง กวน
กวน
ใช้คำว่าอะไรดีพี่ คน โคเล
คนเล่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  ไปใส่ผงด้วยหน่อยนะ
พี่ช่วย
โอเค
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าไม่ยุติธรรมก็ไม่ว่าไม่รู้จะว่าไงแล้วเพราะข้างในคือเขย่าไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ยออกมาดีเลยโซน D3 ครับ Row K ครับ เลขที่32ครับ
เชิญเลยครับมีเสียงตอบรับอยู่แน่นอน
เชิญเลยนะครับผม โอเค อ๋อโซน B3 ครับ Row D ครับ เลขที่32ครับ
32ฮะเชิญเลยครับอยู่แน่นอนฮะ อีก2คน
สองคน
ระหว่างนี้คือทำยังไงก็ได้ให้คุณเดินมาถึงหน้าเวทีตรงนี้ให้ได้นะครับ
โซน D2 ครับ
พลัง
Row P ครับ เลขที่33ครับ
อยู่ฮะกิ๊กขึ้นมาเลยตรงนี้
A1 A2 ทำอะไรครับ
A1 A2 ยังไม่มาเลยนะเนี่ย
โซน D1 ครับ โอ้ Row B ครับ เลขที่34ครับ
โอเคกรี๊ดขนาดนี้เรียนเชิญเลยฮะ5คนและอีก 1คนของ
5 คน